จากกรณีของคุณบอย ปกรณ์ไปสัมภาษณ์ออกงานอีเวนต์เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาครับ แล้วก็มีคนสังเกตว่าบริเวณใต้คางซ้ายของคุณบอยเนี่ยมีอาการบวมอาการโตอย่างมากเลยครับ จึงมีข้อสงสัยและเป็นห่วงว่าเอ๊ะคุณบอยเนี่ยเป็นอะไรอันตรายหรือเปล่า ถ้าดูจากรูปนะครับจะเห็นว่าบริเวณทางด้านซ้ายบริเวณคางเนี่ยครับมีอาการบวมโตอย่างมาก แต่ขณะสัมภาษณ์ก็มีการพูดคุยได้ตามปกติครับคุณบอยเนี่ยไม่แสดงว่ามีอาการปวดที่บริเวณใต้คางด้านซ้ายเลย สุดท้ายคุณบอยโพสต์เมื่อวันที่ สอง สิงหาคมที่ผ่านมานะครับว่าเป็นโรคต่อมน้ำลายอักเสบครับ ไปหาหมอแล้วหมอก็ให้ยามากินครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงมากๆครับ ส่วนสาเหตุของต่อมน้ำลายอักเสบเนี่ยจะมีภาวะหนึ่งที่บางคนจะไม่รู้นะครับว่าเป็นนิ่วในท่อน้ำลาย นิ่วในท่อน้ำลายก็เป็นได้นะครับ นอกจากนี้มีอาการอื่นด้วยครับ เช่น มีการติดเชื้อหรือว่ามีโรคประจำตัวบางอย่าง เดี๋ยวผมจะบอกรายละเอียดต่อไปครับแล้วก็จะมีคนถามว่าเอ๊ะก้อนที่คอเนี่ยแบบไหนควรระวังหรือน่ากังวล เพราะอาจเป็นสัญญาณของเนื้อร้ายหรือมะเร็งครับ การเกิดก้อนที่บริเวณคอเนี่ยเกิดขึ้นได้หลายสาเหตุมากๆครับ ตั้งแต่ไม่รุนแรงจนถึงอาการรุนแรงครับ ก็คือภาวะต่อมน้ำลายอักเสบ ต่อมเหลืองอักเสบ หรือว่าเป็นมะเร็งก็ได้ครับ โดยมะเร็งเนี่ยอาจจะเป็นต้นกำเนิดที่เป็นตรงนั้นโดยตรง หรือว่ามีการแพร่กระจายมาครับ และทำให้มีก้อนโตที่คอได้เช่นกัน แต่ก็ต้องรู้ไว้นะครับว่าเมื่อไหร่เนี่ยควรกังวล เอ๊ะ อย่างเงี้ยไม่ปกติแล้ว ต้องรีบไปหาหมอ หรือว่าอาการแบบนี้ครับ อยู่ในโรคที่อาจจะไม่รุนแรง คลิปนี้มีคำตอบให้ครับ เดี๋ยวผมขอเริ่มจากโรคต่อมน้ำลายอักเสบก่อนนะครับ ภาวะต่อมน้ำลายอักเสบเนี่ยพบได้ประมาณ สองถึงแปด คน ต่อประชากร หนึ่งแสน คนครับ โดยต่อมน้ำลายในร่างกายของคนเราครับ ปกติแล้วเนี่ยจะผลิตได้วันละประมาณ หนึ่งถึง หนึ่งจุดห้า ลิตรครับ โดยน้ำลายเนี่ยมีความสำคัญอย่างมากเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการช่วยย่อยอาหารด่านแรกที่เรากินอาหารเข้าไป แล้วก็ช่วยทำให้อาหารเนี่ยไหลผ่านไปที่กระเพาะอาหารเนี่ยได้ง่ายขึ้นครับ นอกจากนี้น้ำลายยังมีคุณสมบัติในการฆ่าเชื้อโรคในช่องปากด้วยครับ แล้วก็ยังทำหน้าที่ในการเคลือบฟันป้องกันฟันผุด้วยครับ หรือเราเคยสังเกตไหมครับ ถ้าเรามีน้ำลายที่แห้งหรือว่าดื่มน้ำน้อยๆเนี่ยก็จะมีกลิ่นปากร่วมด้วยครับ โดยต่อมน้ำลายเนี่ยจะมีแบบต่อมน้ำลายหลัก แล้วก็ต่อมน้ำลายรองครับ ซึ่งต่อมน้ำลายหลักเนี่ยจะเป็นสาเหตุได้หลายอย่างเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการเกิดนิ่ว การติดเชื้อนะครับ หรือว่ามีโรคภูมิคุ้มกันที่จะมีปัญหาที่ต่อมน้ำลายหลักเป็นหลักครับ ต่อมาเป็นตำแหน่งของต่อมน้ำลายหลักครับ อันนี้ถ้ารู้ได้ก็จะดีครับ เพราะว่าก็จะพอบอกได้ว่าถ้าเป็นตำแหน่งนี้ครับ โอกาสที่จะเป็นโรคนิ่วหรือโรคติดเชื้อเนี่ยก็จะแตกต่างกัน โดยต่อมน้ำลายหลักครับจะมีทั้งหมด สาม คู่นะ คู่แรกคือเราเรียกว่าต่อมน้ำลายเนี่ยที่อยู่หน้าต่อหูครับ ที่เราเรียกว่า Parotid gland ก็เป็นต่อมน้ำลายที่อยู่หน้าต่อใบหูเนี่ยแหละครับทั้งสองข้างเลย โดยจะมีท่อน้ำลายครับที่เปิดออกมาที่อยู่ด้านข้างในของกระพุ้งแก้ม ต่อมน้ำลายคู่ที่สองครับเรียกว่าต่อมน้ำลาย submandibular gland คือต่อมน้ำลายที่อยู่ใต้ต่อคางทั้งสองข้างเนี่ยครับแล้วก็สุดท้ายครับต่อมน้ำลายที่อยู่ใต้ต่อลิ้นที่เราเรียกว่า sublingual gland ครับสรุปแล้วต่อมน้ำลายหลักเนี่ยจะมีทั้งหมดสามคู่ครับอยู่หน้าใบหูคู่หนึ่งอยู่บริเวณใต้คางคู่หนึ่งนะครับแล้วก็อยู่ใต้ลิ้น ส่วนอีกประเภทหนึ่งคือต่อมน้ำลายรองครับต่อมน้ำลายรองเนี่ยจะกระจายอยู่บริเวณตามเยื่อเมือกในช่องปากและลำคอครับโดยตำแหน่งที่พบเมื่อมีการอักเสบหรือติดเชื้อก็คือต่อมน้ำลายที่อยู่หน้าต่อหูทั้งสองข้างครับเป็นตำแหน่งที่พบว่ามีการติดเชื้อได้บ่อยที่สุดส่วนต่อมน้ำลายที่อยู่ใต้ต่อคางเนี่ยครับจะเป็นตำแหน่งที่พบว่าเกิดนิ่วในท่อน้ำลายเนี่ยมากที่สุดครับต่อมาผมขอแบ่งสาเหตุของการเกิดปัญหาที่ต่อมน้ำลายเนี่ยเป็นสามแบบครับก็คือมีการอุดตันการติดเชื้อและก็เกิดจากโรคภูมิคุ้มกันที่ทำร้ายตัวเองครับประเด็นแรกเลยคือการอุดตันในท่อน้ำลายครับมากกว่าครึ่งหนึ่งคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเกิดมาจากภาวะที่มีนิ่วในท่อน้ำลายครับคือโดยปกติเนี่ยน้ำลายจะมีส่วนประกอบหลายอย่างเลยครับของเกลือแร่เช่นมีแคลเซียมฟอสเฟตทองแดงนะครับนอกจากนี้ยังมีเอนไซม์ที่ใช้ในการช่วยย่อยอาหารครับหรือตอนที่เซลล์หลุดรอดหรือตายออกมาครับก็จะออกมาที่บริเวณท่อน้ำลายนี้เพราะฉะนั้นแล้วครับนิ่วเนี่ยในท่อน้ำลายเกิดจากการสะสมหรือการตกตะกอนของสิ่งเหล่านี้ครับถ้าตกตะกอนนั่นหมายความว่าการไหลเวียนของน้ำลายเนี่ยมีปัญหาเกิดขึ้นทำให้เกิดตะกอนขึ้นมาแล้วติดค้างอยู่ในท่อน้ำลายนั่นเองครับอันนี้เลยเป็นที่มาของนิ่วในท่อน้ำลายนั่นเองครับหากมีการอุดตันก็จะกระตุ้นการอักเสบและการติดเชื้อได้ครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วนิ่วในท่อน้ำลายเกิดมาจากการตกตะกอนหรือตกผลึกของแคลเซียมฟอสเฟตแล้วก็ไบคาร์บอเนตครับโดยสาเหตุเนี่ยมีหลายอย่างมากเลยครับแต่สาเหตุที่พบบ่อยมากที่สุดคือภาวะขาดน้ำครับการดื่มน้ำน้อยเนี่ยจะส่งผลทำให้น้ำลายเนี่ยมีความเข้มข้นสูงขึ้นครับแล้วก็มีความข้นเหนียวมากขึ้นทำให้ตกตะกอนได้ง่ายหรือการใช้ยาบางชนิดครับเช่นยากลุ่มต้านแอนติฮิสตามีนบางคนน่าจะเคยเป็นนะครับเป็นหวัดกินยาพวกลดน้ำมูกครับบางคนจะเคยสังเกตไหมครับว่าหลังกินยาพวกนี้ไปแล้วเนี่ยน้ำมูกแห้งก็จริงแต่ว่าน้ำตาน้ำลายก็แห้งลงครับเพราะว่ากลไกเนี่ยจะไปลดสารคัดหลั่งในร่างกายครับทั้งหมดเลยรวมถึงน้ำลายด้วยหรือมีการกินยาจิตเวชบางตัวครับก็จะส่งผลทำให้น้ำลายน้อยกว่าปกติเพราะฉะนั้นแล้วครับคนที่กินยาลดน้ำมูกกินยาแก้แพ้หรือว่ากินยาจิตเวชครับต้องดื่มน้ำมากกว่าปกตินอกจากนี้การกินอาหารที่มีความเค็มอย่างมากครับอาจจะกระตุ้นให้เกิดภาวะขาดน้ำและทำให้น้ำลายข้นมากขึ้นครับเมื่อมีการกินอาหารที่มีรสเค็มมากๆครับร่างกายเนี่ยก็ต้องการขับโซเดียมออกมาทำให้มีการขับโซเดียมออกมาครับในรูปปัสสาวะแต่ปัสสาวะเนี่ยจะมากกว่าปกติครับทำให้ร่างกายเนี่ยสูญเสียน้ำและเกิดภาวะขาดน้ำได้ง่ายซึ่งสรุปก็คือว่าการกินเค็มเนี่ยจะทำให้ร่างกายเนี่ยสูญเสียน้ำและเกิดภาวะขาดน้ำได้ง่ายขึ้นครับส่งผลทำให้ น้ำลายในต่อมน้ำลายเนี่ยมีความข้นและเหนียว จึงตกตะกอนเป็นนิ่วได้ง่ายขึ้น แต่ยังไม่มีข้อบ่งชี้นะครับว่าปริมาณของเกลือหรือโซเดียมเนี่ยจากอาหารเค็มเนี่ยจะส่งผลโดยตรงต่อการเกิดนิ่วในท่อน้ำลายครับ ประเด็นต่อมาก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ การสูบบุหรี่ บุหรี่เนี่ยเป็นสารกระตุ้นการอักเสบ และก็มีการเปลี่ยนแปลงคุณสมบัติของน้ำลายครับ เพิ่มความเสี่ยงต่อการตกตะกอนและก็มีความข้นของน้ำลายเพิ่มขึ้นครับ นอกจากนี้กลุ่มคนที่ได้เคยรับการฉายแสงครับเพื่อรักษามะเร็ง มีก้อนที่ไปกดที่บริเวณท่อน้ำลายหรือต่อมน้ำลาย หรือมีการอักเสบเรื้อรัง อาจจะมีการติดเชื้อบริเวณต่อมน้ำลาย หรือว่าท่อน้ำลายเนี่ยเป็นเป็นหายหาย หรือได้รับอุบัติเหตุครับ มีการบาดเจ็บกระทบกระแทกที่บริเวณต่อมน้ำลายและก็ท่อน้ำลาย หรือในบางคนครับเราพบว่ามีท่อน้ำลายเนี่ยที่มีการตีบตันมาตั้งแต่กำเนิด แต่ในกรณีนี้พบได้น้อยครับ แล้วก็อาการที่สำคัญที่ต้องรู้เลยครับ อาการที่มีการอุดกั้นที่บริเวณท่อน้ำลายเนี่ยจะมีอาการปวดบวมระหว่างกินหรือหลังกินอาหารครับ เพราะว่ามีการกระตุ้นการสร้างน้ำลาย อาจทำให้นิ่วเนี่ยมีการอุดตันครับ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมักจะไม่มีหนองครับ เป็นน้ำลายใสๆเนี่ยคั่งแล้วก็ออกมาน้อย ถ้าหากมีภาวะแทรกซ้อน อาจมีการติดเชื้อได้ครับ มีอาการปวดบวม แดงร้อนครับ แล้วก็ตำแหน่งที่พบมากที่สุดของการเกิดนิ่วในท่อน้ำลาย คือบริเวณต่อมน้ำลายใต้ต่อคางเนี่ยนะครับ พบได้ถึงประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ถ้าดูจากก้อนที่คุณบอยเป็นนะครับ คิดว่าน่าจะมีภาวะนิ่วในท่อน้ำลาย หรือว่ามีการอักเสบที่บริเวณท่อน้ำลายครับ แต่ว่าการติดเชื้อเนี่ยยังไม่ชัดเจนครับ เพราะว่าดูลักษณะแล้วเนี่ยยังไม่มีอาการปวดบวมแดงร้อน แต่อันนี้ต้องตรวจร่างกายแบบละเอียดด้วยครับ ต่อมาเป็นการรักษานิ่วในท่อน้ำลายครับ โดยหลักการรักษาเนี่ยขึ้นอยู่กับขนาดและก็ตำแหน่งของนิ่วที่เป็นครับ รวมถึงอาการคนที่เป็นด้วยครับ การรักษาแบบแรกคือ การรักษาแบบประคับประคองครับ การติดตามอาการที่สำคัญเนี่ยคนไข้ต้องดื่มน้ำเปล่าให้มากๆเลยครับ อาจจะดื่มถึงวันละประมาณ สามถึงสี่ ลิตร เพื่อเป็นการเจือจางน้ำลาย และก็ลดการตกตะกอนของสารต่างๆครับ นอกจากนี้ยังต้องทำการนวดต่อมน้ำลายเบาๆครับ หลังมื้ออาหารเพื่อช่วยดันนิ่วอาจจะหลุดออกมาเองได้ครับ แล้วก็มีการกินยาต้านการอักเสบที่ไม่ใช่สเตียรอยด์หรือว่า เอ็นเซด แล้วก็ให้ยาปฏิชีวนะหากมีอาการติดเชื้อร่วมครับ การรักษาแบบที่สองคือการรักษาแบบแรกแล้วเนี่ยไม่ค่อยได้ผลก็คือว่าจะมีการกำจัดนิ่วครับ โดยการส่องกล้องไปที่ท่อน้ำลาย จะเป็นกล้องขนาดเล็กๆมากๆเลยนะครับ สอดเข้าไปที่ท่อน้ำลาย แล้วก็มีการดูดหรือว่าหนีบนิ่วออกมาครับ แต่การรักษาแบบนี้เหมาะกับนิ่วที่ขนาดไม่ใหญ่ครับ แล้วก็การรักษาสุดท้ายคือแบบที่สาม ก็คือว่ามีการผ่าตัดเอานิ่วออกไปเลย ในกรณีของนิ่วเนี่ยก้อนใหญ่มาก หรืออยู่ในตำแหน่งที่ลึกมากครับ ไม่สามารถใช้กล้องเนี่ยสอดเข้าไปได้ เมื่อกี้เป็นปัญหาแรกครับ ก็คือว่ามีการอุดกั้นที่ท่อน้ำลาย ปัจจัยที่สองคือ มีการติดเชื้อครับ โดยจะขอแบ่งเป็นการติดเชื้อแบคทีเรีย และก็ไวรัสครับ การติดเชื้อแบบแรกคือแบคทีเรีย กลุ่มเชื้อหลักๆเนี่ยจะเรียกว่า Staphylococcus aureus ครับ ซึ่งเชื้อตัวนี้ครับจะอยู่ที่บริเวณช่องปาก และก็ไหลย้อนขึ้นไปที่ท่อน้ำลาย เข้าสู่ต่อมน้ำลาย ในกรณีของมีปัญหาในช่องปากครับ เช่น มีฟันผุ มีเหงือกอักเสบนะครับ มีปัญหาในช่องปาก ก็ทำให้เชื้อโรคเนี่ยเข้าที่บริเวณท่อน้ำลาย และก็เข้าที่บริเวณต่อมน้ำลายได้ครับ หรืออีกกรณีหนึ่งครับ แต่พบได้น้อยครับกรณีนี้ ก็คือว่ามีการติดเชื้อจากที่อื่น แล้วก็เชื้อโรคเนี่ยเข้าสู่กระแสเลือดครับ เช่น ผู้ป่วยที่เป็นภาวะติดเชื้อในกระแสเลือดทำให้ต่อมน้ำลายเนี่ยติดเชื้อได้ครับ แต่ปกติแล้วเนี่ยเราจะพบการติดเชื้อที่มาจากฟันผุเหงือกอักเสบ หรือว่าในช่องปากเนี่ยส่งผลทำให้เกิดท่อน้ำลาย แล้วก็ต่อมน้ำลายอักเสบเป็นหลักครับ อาการที่สำคัญที่ควรรู้เลยครับ หากมีการติดเชื้อแบคทีเรียแบบเฉียบพลันเนี่ยมักจะเกิดภายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ อาการเนี่ยจะมีครบเลยครับ ปวด บวม แดง ร้อน แล้วก็ถ้าคลำดูเนี่ยที่ต่อมครับจะรู้สึกว่าแข็งแข็งแน่นๆ และอาจจะพบหนองเนี่ยไหลจากรูท่อต่อมน้ำลายได้ครับ อาจมีอาการไข้สูงหนาวสั่นร่วมด้วยครับ การติดเชื้อแบคทีเรียเนี่ยต้องทำการรักษาโดยการกินยาปฏิชีวนะครับ ในกรณีที่เป็นฝีเนี่ยอาจต้องทำการผ่าตัดระบายหนองออก หรือในกรณีของคนที่เป็นแบบเรื้อรังครับ อาจจะเป็นมากกว่า หนึ่ง เดือนถึง สอง เดือน คืออาการเป็นเป็นหายหายครับ แต่อาการปวดบวมแดงร้อนเนี่ยอาจจะไม่มากเท่ากรณีของคนที่เป็นแบบเฉียบพลัน แต่ยังไงก็ตามก็ต้องระวังครับ เพราะว่าการติดเชื้อกลุ่มพวกแบคทีเรียเนี่ยเชื้อจะลามได้เร็วมากครับ แล้วก็การติดเชื้อพวกนี้ครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะติดเชื้อที่บริเวณต่อมน้ำลายหน้าต่อหูเนี่ยครับ การติดเชื้อกลุ่มพวกแบคทีเรียครับส่วนใหญ่แล้วมักจะเป็นข้างเดียวเสมอครับ แล้วก็อีกข้อหนึ่งที่สำคัญเช่นกันครับ ต่อมน้ำลายที่หน้าต่อหูเนี่ยครับจะวางอยู่บนเส้นประสาทคู่ที่ เจ็ด ที่เกี่ยวข้องกับการแสดงออกทางสีหน้าครับ ถ้ามีการติดเชื้อของต่อมน้ำลาย แล้วก็มีภาวะแทรกซ้อนครับ อาจจะมีการอักเสบและก็การติดเชื้อที่บริเวณเส้นประสาทคู่ที่ เจ็ด ได้ ส่งผลทำให้มีภาวะแทรกซ้อนคือหน้าเบี้ยวได้ครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครเป็นคลำได้รู้สึกว่าโอ้โหมันแข็งๆนะครับ อันเนี้ยต้องรีบมาหาหมอครับ อันต่อมาคือการติดเชื้อไวรัสครับ โดยเฉพาะเชื้อมัมส์ไวรัสหรือที่เราเรียกว่าคางทูมเนี่ยแหละครับ ส่วนใหญ่แล้วจะพบในเด็กเล็กครับ จะมาด้วยการปวดบริเวณต่อมน้ำลายหน้าต่อหูทั้งสองข้างครับ และก็สามารถเกิดในผู้ใหญ่ได้ครับ หากเกิดการระบาด นอกจากนี้ยังมีไวรัสตัวอื่นด้วยครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมักจะมีการปวดบวมเล็กน้อย เช่น บางคนน่าจะเคยเป็นนะครับ หลังเป็นหวัดแล้วรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมปวดตรงบริเวณต่อมน้ำลายหน้าต่อหูนะครับ อันนี้ก็เกิดขึ้นได้ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเป็นไวรัสเนี่ยสามารถหายได้เองครับ หากไม่มีภาวะแทรกซ้อน เมื่อกี้อันดับแรกคือมีปัญหาที่ต่อมน้ำลายคือการอุดกั้นของท่อน้ำลายครับ ก็คือว่าเกิดจากนิ่วหรือสาเหตุอื่น ข้อที่สองคือเกิดจากการติดเชื้อครับ และข้อสุดท้ายข้อที่สามคือ มีโรคภูมิคุ้มกันที่ทำร้ายตัวเองครับ หรือที่เรียกว่า autoimmune disease ซึ่งโรคที่พบได้คือโรคที่เรียกว่า Sjogren syndrome ครับ เป็นภาวะที่ภูมิคุ้มกันเนี่ยทำร้ายตัวเองครับ จะทำลายเซลล์ต่อมน้ำลาย รวมถึงต่อมน้ำตาด้วยครับ คนที่เป็นเนี่ยจะมีอาการปากแห้ง ตาแห้งนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยต่อมเนี่ยจะบวมเป็นพักๆ แต่ไม่มีหนอง โดยพบได้ทั้งต่อมน้ำลายหน้าต่อหูครับ และก็ใต้ต่อคาง โดยลักษณะเนี่ยจะแตกต่างจากการติดเชื้อ หรือว่ามีการอุดตันครับ คือก้อนส่วนใหญ่แล้วครับ จะมีอาการบวมครับ คลำได้ก้อนนุ่มๆ แต่ลักษณะเนี่ยจะโตมากกว่าปกติ ซึ่งการรักษาโรคภูมิคุ้มกันที่ทำร้ายตัวเองเนี่ยก็ต้องกินยากดภูมิ เพื่อควบคุมอาการของโรคเนี่ยให้มีอาการภาวะแทรกซ้อนน้อยที่สุดครับ ต่อมาเป็นการตรวจครับ จะรู้ได้ยังไงว่าคนนี้เป็นนิ่วในท่อน้ำลาย การติดเชื้อ หรือโรคภูมิคุ้มกันที่ทำร้ายตัวเองครับ อันดับแรกเลยก็คือว่าการซักประวัตินี่แหละครับ แล้วก็มีการตรวจร่างกาย มีการคลำก้อนดูซิว่าก้อนเนี่ยเป็นลักษณะแบบไหนตำแหน่งไหนครับ แล้วก็ดูซิว่ามีสาเหตุอื่นที่ทำให้มีการอักเสบด้วยหรือเปล่านะครับ มีฟันผุไหม มีเหงือกอักเสบด้วยไหม มีปัญหาช่องปากด้วยหรือเปล่านะครับ แล้วก็มีการตรวจเลือดในกรณีการสงสัยพวกเชื้อแบคทีเรีย หรือภูมิคุ้มกันที่ทำร้ายตัวเองครับ นอกจากนี้ยังมีการทำอัลตราซาวด์ครับ เป็นการประเมินขั้นแรกว่าอันเนี้ยมีนิ่วหรือว่ามีการอักเสบหรือเปล่า วิธีการตรวจต่อมาคือ เป็นการส่องกล้องไปดูเลยครับว่าเอ๊ะแบบนี้มีนิ่วจริงหรือเปล่านะครับ ไปที่ท่อน้ำลายเลย นอกจากจะเป็นการรักษาแล้วเนี่ยยังช่วยในการวินิจฉัยด้วยครับว่ามีภาวะอื่นด้วยอีกไหม นอกจากว่ามีภาวะนิ่วในท่อน้ำลาย คือบางคนเนี่ยจะมีท่อที่แคบครับ หรือว่ามีก้อนในบริเวณท่อน้ำลาย หรือว่าต่อมน้ำลาย แล้วก็ในกรณีที่ยังไม่แน่ใจครับ หรือว่าสงสัยว่ามีภาวะแทรกซ้อนเนี่ยอาจต้องตรวจทำ ซี ที หรือว่า เอ็ม อาร์ ไอ ครับ เข้าอุโมงค์ดูซิว่าอาจจะมีภาวะแทรกซ้อนอื่นหรือเปล่านะครับ หรือว่าเนื้องอกที่นอกเหนือจากนิ่ว หรือว่าการอักเสบติดเชื้อครับ นอกจากภาวะต่อมน้ำลายอักเสบ หรือว่านิ่วในท่อน้ำลายหรือการติดเชื้อเนี่ยยังมีสาเหตุอื่นอีกไหมครับ ที่พบบ่อยคือมีฟันผุหรืออักเสบที่บริเวณนั้นครับ ก็ทำให้มีความบวมเนี่ยออกมาได้เช่นกัน หรือในตำแหน่งนี้ครับอาจจะเป็นภาวะต่อมน้ำเหลืองอักเสบก็ได้เช่นกันครับ อาการของต่อมน้ำเหลืองอักเสบเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเกิดมาจากการตอบสนองของระบบภูมิคุ้มกันครับต่อการติดเชื้อและร่างกายของคนเราครับจะมีต่อมเหลืองทั่วร่างกายเลย แต่ว่าแต่ละตำแหน่งของต่อมน้ำเหลืองเนี่ยก็จะมีการตอบสนองเนี่ยของการติดเชื้อหรือภูมิคุ้มกันที่ไม่เหมือนกันครับ ถ้ามีการติดเชื้อไวรัสในระบบทางเดินหายใจ เช่นไข้หวัด ไข้หวัดใหญ่ครับ หรือมีฟันผุโพรงจมูกอักเสบ ส่วนใหญ่แล้วต่อมเหลืองที่อักเสบเนี่ยจะอยู่ที่บริเวณใต้ขากรรไกรใต้คางครับ ส่วนหูอักเสบเนี่ยก็คือมีน้ำหนองไหลครับ หรือว่าจะมีการปวดหูอย่างมากเนี่ยต่อมเหลืองที่บริเวณด้านหลังของคอเนี่ยครับจะมีการปวดบวมอย่างมาก อันนี้แนะนำว่าให้พบแพทย์เพื่อหาสาเหตุครับ คือโดยปกติต่อมเหลืองที่อยู่ในทั่วร่างกายของเราเนี่ยครับไม่สามารถที่จะคลำได้ครับ แต่ว่าถ้าคลำขึ้นมาได้เนี่ยแสดงว่ามีความผิดปกติเกิดขึ้น แล้วก็จะมีคนถามครับ เอ แล้วก้อนแบบไหนเนี่ยเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งครับ ผมจะให้ข้อสังเกตไว้ห้าข้อครับ ข้อแรกคือ ก้อนโตเร็วแบบผิดปกติ หากก้อนเนื้อเนี่ยครับตรงไหนก็ได้ครับ มีขนาดที่เพิ่มอย่างรวดเร็วเลย ไม่กี่สัปดาห์ไม่กี่เดือนเนี่ยแป๊บเดียวโตเร็วเลย อันนี้ผิดปกติครับ ข้อที่สอง จับแล้วแข็งครับเป็นไตๆก้อนที่มีแนวโน้มเป็นมะเร็งเนี่ยมักจะไม่ค่อยยุบตัวครับ และก็แข็งผิวสัมผัสเนี่ยจะแตกต่างจากเนื้อธรรมดาทั่วไปครับ คือถ้าเป็นซีสหรือว่าเป็นเนื้องอกธรรมดานะครับ จับแล้วจะนุ่มๆเคลื่อนที่ไปมาได้ แต่ถ้าเป็นมะเร็งเนี่ยครับความสัมผัสเนี่ยมันจะเป็นแข็งๆหรือเป็นไตๆข้อที่สามครับก้อนเนี่ยลักษณะจะเคลื่อนที่ได้น้อยครับ เพราะว่าก้อนพวกเนื้อร้ายนะครับจะสามารถไปยึดติดกับเนื้อเยื่อรอบๆได้อย่างรวดเร็วทำให้เราขยับแล้วรู้สึกว่ามันจะขยับไม่ได้ครับ ข้อที่สี่ ขนาดก้อนไม่ยุบลงเลย โดยปกติครับถ้าเป็นภาวะต่อมเหลืองอักเสบเนี่ยก้อนจะยุบลงเองภายในสองสัปดาห์แรก แต่หากก้อนเนี่ยโตขึ้นเรื่อยๆครับและไม่เคยยุบเลย อันเนี้ยต้องไปหาหมอนะครับ แต่ก็จะมีบางกรณีครับ เช่นมีการติดเชื้อการอักเสบที่ต่อมน้ำเหลืองนานๆ พอก้อนที่เคยโตแล้วครับอักเสบและติดเชื้อแล้วเนี่ยก้อนบางทีก็จะไม่ยุบลงครับ แต่ว่าโดยทั่วไปแล้วเนี่ยขนาดจะเท่าๆเดิม แต่ถ้าใครมีลักษณะที่แบบโอ้โหมันโตเร็วขึ้นตลอดเลย อันนี้ผิดปกติแล้วครับ ข้อที่ห้าครับ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากครับ โดยบางคนจะคิดว่าก้อนมะเร็งเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะมีอาการ คือก้อนพวกมะเร็งเนี่ยครับส่วนใหญ่แล้วไม่มีอาการปวดบวมแดงร้อน มักจะไม่ค่อยมีอาการอักเสบร่วมครับ ส่วนถ้ามีอาการปวดบวมแดงร้อนครับ ส่วนใหญ่แล้วมักจะเป็นการติดเชื้อการอักเสบ สรุปก็คือ ถ้าก้อนโตเร็ว ก้อนค่อนข้างอยู่กับที่ครับเคลื่อนที่ไม่ค่อยได้ มีลักษณะที่เป็นแข็ง ไม่ค่อยมีอาการปวดบวมแดงร้อน แล้วก็ภายในสองสัปดาห์เนี่ยไม่ยุบครับ อันนี้ต้องไปพบแพทย์ครับเพื่อหาสาเหตุว่าเกิดจากอะไร เดี๋ยวผมขอสรุปการทำคลิปนี้ครับ ข้อแรกภาวะการอักเสบของบริเวณท่อน้ำลายเนี่ยมีมาจากหลายปัจจัยเลยครับว่าจะเป็นการอุดกั้นของบริเวณท่อน้ำลายที่พบบ่อยมากที่สุดคือนิ่วในท่อน้ำลายครับ นอกจากนี้ยังมีพวกการติดเชื้อหรือว่ามีโรคภูมิคุ้มกันที่ทำร้ายตัวเองครับ ซึ่งการรักษาแต่ละโรคเนี่ยก็ต้องหาสาเหตุและก็แก้ไขที่ตรงสาเหตุครับ ข้อที่สอง การดื่มน้ำเปล่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆครับ โดยการดื่มเนี่ยจะแนะนำว่าให้การดื่มเป็นแบบจิบบ่อยๆครับ ไม่ใช่การดื่มน้ำเปล่าปริมาณมากแต่ไม่บ่อย ซึ่งปกติโดยทั่วไปผู้หญิงก็ประมาณสองลิตรต่อวันครับ แล้วก็ผู้ชายประมาณสามลิตร แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูว่าไม่มีข้อห้ามนะครับ เช่นเป็นโรคหัวใจ เป็นโรคไต จะมีการจำกัดน้ำในแต่ละคนที่ไม่เหมือนกันครับ อันนี้ต้องปรึกษาแพทย์เสมอ ข้อที่สาม การดูแลสุขภาพในช่องปากก็เป็นเรื่องที่สำคัญครับ ไม่ว่าจะเป็นการแปรงฟัน การใช้ไหมขัดฟันนะครับ รวมถึงการพบหมอฟันเนี่ยเป็นประจำสม่ำเสมอครับ โดยอย่างน้อยเนี่ยให้พบหมอฟันประมาณปีละหนึ่งครั้งครับ รวมถึงไม่สูบบุหรี่ครับ หรือว่าใครสูบบุหรี่แล้วเนี่ยก็ให้เลิกเพราะว่าเป็นสาเหตุของการเกิดโรคต่างๆได้มากมายเลยครับ ข้อที่สี่ หากเป็นไข้หวัดต้องกินยาลดน้ำมูก หรือบางคนครับต้องกินยาจิตเวชเนี่ยแนะนำว่าให้ดื่มน้ำมากๆครับ เนื่องจากการกินยาประเภทนี้ครับจะทำให้น้ำลายที่ผลิตออกมาลดลงทำให้มีโอกาสการเกิด นิ่วในท่อน้ำลายได้ครับ ข้อ ห้า ครับ หากสงสัยว่ามีการติดเชื้อการอักเสบครับ จะมีอาการปวดบวมแดงร้อนที่ตำแหน่งนั้นครับ ร่วมกับมีไข้สูงร่วมด้วย โดยปกติถ้ามีการติดเชื้อที่บริเวณต่อมน้ำลายที่มาจากแบคทีเรียเนี่ยจะมีการติดเชื้อที่ต่อมน้ำลายหน้าต่อหูเนี่ยเป็นข้างหนึ่งครับ แล้วก็ถ้าเป็นไวรัสเนี่ยโดยเฉพาะคางทูมเนี่ยเป็นข้างหนึ่งครับ หรือว่าเป็นสองข้างครับกรณีสงสัยท่อน้ำลายอุดตันครับ อาการเนี่ยมักจะเป็นตอนที่ระหว่างกินอาหาร หรือว่าหลังกินอาหารได้ครับ จะมีการปวดบวมขึ้นมา โดยตำแหน่งที่พบบ่อยจะเป็นต่อมน้ำลายที่ใต้ต่อคางครับ ถ้าเป็นแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการติดเชื้อหรือสงสัยว่าเป็นการอุดกั้นครับ แนะนำว่าพบแพทย์เพื่อทำการรักษาครับ แล้วข้อสุดท้ายครับ หากพบความผิดปกติของร่างกายตำแหน่งไหนก็ได้ครับ มีลักษณะก้อนที่โตเร็ว ก้อนไม่ยุบภายใน สอง สัปดาห์ครับ อันนี้แนะนำว่าให้พบแพทย์เพื่อหาสาเหตุทุกกรณีครับ คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับ สุดท้ายเป็นแรงใจให้ผมนะครับ พี่ชี้แล้วก็น้องหมีขาวด้วยครับ โดยการกดไลค์ กดติดตาม และที่สำคัญครับ อย่าลืมกดกระดิ่ง หากมีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้มาชมก่อนใครเลย วันนี้ต้องขอตัวแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
ง่วงอะไรก็ไม่รู้ พิงพี่ชิเลยอะเนี่ย รักพี่ชิมาก หืม รักพี่ชิเหรอ พิงทั้งวัน นุ่ม นุ่ม